3 3 4เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่ 2 จะมานำเสนองานเรื่อง การใช้สารสกัดจากสะเดาและตะไคร้หอมในการกำจัดศัตรูพืชค่ะ โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ค่ะ นายพานุพงศ์บัวกรด นายวสุรุตเชิดกลิ่น นางสาวปริสาปัญญายิ่ง นางสาวสวรักษ์สิงห์ลี นางสาวอรไทยทองทัพ และดิฉันนางสาวอมรรัตน์ลือแรงค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้ค่ะ บทนำนะคะ ปัจจุบันประชาชนส่วนใหญ่นิยมหันมาดูแลสุขภาพของตนเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายและการรับประทานผักค่ะ เพราะว่าผักมีประโยชน์ต่อร่างกายมากมาย แต่เนื่องจากปัจจุบันนะคะ ส่วนใหญ่มีสารเคมีตกค้างจากการใช้สารเคมีกำจัดวัชพืชค่ะทำให้ไม่ปลอดภัยในการนำมารับประทานค่ะ สมมุติฐานนะคะคำถามทำไมผักถึงมีสารเคมีตกค้าง ทำอย่างไรผักจึงจะไม่มีสารเคมีตกค้าง ถ้าใช้ใบสะเดาและตะไคร้หอมทำยาฆ่าแมลงต้องใช้ปริมาณเท่าใดค่ะ สมมติฐานคือ เกิดจากการใช้สารเคมีฆ่าหนอนและแมลง ใช้ใบสะเดาและตะไคร้หอมมาทำน้ำหมักชีวภาพเพื่อฆ่าหนอนและแมลง ใช้ใบสะเดาแห้ง 1 กิโลกรัม ตะไคร้หอม 1 กิโลกรัม หมักในน้ำถังละ 10 ลิตร ทิ้งไว้ 1 คืนค่ะ ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1. เพื่อลดสารเคมีตกค้างในผักจากการใช้สารเคมีกำจัดแมลงค่ะ 2. เพื่อกำจัดแมลงด้วยวิธีที่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ 3. เพื่อความปลอดภัยจากการรับประทานผักค่ะ
ค่ะ ประโยชน์จากน้ำหมักนะคะ ได้รับประทานผักที่ปลอดสารพิษ มีความปลอดภัยต่อร่างกายของมนุษย์ และไม่สิ้นเปลืองเงินในการซื้อยาฆ่าแมลงค่ะ
ครับและสำหรับเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะครับสะเดานะครับเป็นพืชชนิดหนึ่งนะครับที่นิยมนำมา ทำในการป้องกันและกำจัดศัตรูพืชนะครับ ในประเทศไทยนะครับ จะมีอยู่ 3 ชนิดด้วยกันนะครับ1นะครับ เป็นสะเดาอินเดีย 2 สะเดาไทยและ 3 นะครับสะเดาช้างครับ ส่วนใหญ่นะครับที่นำไปใช้นะครับ คือเป็นการใช้สารนะครับฆ่าแมลง ขออภัยนะครับ ที่นำไปใช้เป็นส่วนสารฆ่าแมลงนะครับ ก็คือเมล็ดหรือผลนะครับ ส่วนของเรานะครับจะใช้เป็นใบนะครับ ครับในใบนะครับจะมีสารที่ชื่อว่าอะซาไดแลคตินนะครับ สูงนะครับ และนอกจากนี้นะครับสะเดายังมีสารอื่นๆนะครับ ที่สำคัญเช่น สาร ซาแลนิน เมเลียไลออน และนิมบินครับ
ตะไคร้หอมนะคะ เป็นไม้ล้มลุกอายุหลายปีสูง 0.75 ถึง 1.2 เมตร แตกเป็นกอ เหง้าใต้ดินมีกลิ่นเฉพาะ ข้อและปล้องสั้นมาก กาบใบของตะไคร้หอมมีสีเขียวปนม่วงแดง ยาวและ หนาหุ้มข้อและปล้องไว้แน่น ใบเดี่ยวเรียงสลับ กว้าง 1-2 เซนติเมตร ยาว 70 ถึง 100 เซนติเมตร แผ่นใบและขอบใบ สากและคม ในตะไคร้มีน้ำมันหอมระเหยที่สามารถไล่ยุงและแมลงได้ค่ะ
ครับสำหรับประสิทธิภาพในการกำจัดแมลงและหนอนนะครับ 1. ยับยั้งการลอกคราบของแมลง โดยไปขัดขวางการสร้างฮอร์โมนที่ใช้ในการลอกคราบ 2. ยับยั้งการกินอาหารชนิดถาวรจนทำให้แมลงตายในที่สุดครับ 3. ยับยั้งการเจริญเติบโตของไข่หนอนและดักแด้ 4. เป็นสารไล่แมลง 5. ยับยั้งการวางไข่ของแมลง ทำให้ปริมาณไข่ลดลงครับ
ค่ะและแมลงที่ต้องการกำจัดนะคะ หนอนกินใบค่ะ เพลี้ยอ่อนและแมลงปีกขาวค่ะ
วิธีการดำเนินโครงงานนะครับสำหรับวัสดุใช้ใบสะเดา 1 กิโลกรัม ตะไคร้หอม 1 กิโลกรัม น้ำเปล่า 20 ลิตร อุปกรณ์นะครับ มีมีด เขียง แล้วก็ถังหมักครับ
ค่ะสำหรับการเตรียมสารสกัดจากสะเดาและตะไคร้หอมนะคะ การทดลองที่ 1 ค่ะ นำใบสะเดาที่สับและตะไคร้หอมที่สับ อย่างละ 500 กรัมค่ะ แช่น้ำ 500 ลิตร แช่น้ำ 10 ลิตรนะคะ ทิ้งไว้ 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อครบ 1 คืนแล้วกรองเอาแค่น้ำค่ะ ผสมน้ำเปล่า 20 ลิตรนะคะ เสร็จแล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการกำจัดแมลงและหนอนได้เลยค่ะ การทดลองที่ 2 นะคะนำใบสะเดาที่สับและตะไคร้หอมที่สับค่ะ อย่างละ 500 กรัมค่ะ แช่น้ำ 10 ลิตร ทิ้งไว้เวลา 2 วันค่ะ เมื่อครบ 2 วันแล้วกรองเอาแค่น้ำผสมน้ำเปล่า 20 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนำมาฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการกำจัดแมลง
ค่ะสำหรับการทดลองที่ 3 นะคะนำใบสะเดาที่สับและตะไคร้หอมสับอย่างละ 500 กรัม แช่น้ำ 20 ลิตร ทิ้งไว้ 1 วัน เมื่อครบ 1 วันแล้วกรองเอาแค่น้ำผสมน้ำเปล่า 20 ลิตรค่ะ เสร็จแล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการกำจัดแมลงได้เลยค่ะ ค่ะ การทดลองที่ 4 นำใบสะเดาที่สับและตะไคร้หอมที่สับอย่างละ 500 กรัม แช่น้ำ 20 ลิตร ทิ้งไว้ 2 วัน เมื่อครบ 2 วันแล้วกรองเอาแค่น้ำผสมน้ำเปล่า 20 ลิตร เสร็จแล้วนำไปฉีดพ่นบริเวณที่ต้องการกำจัดแมลงได้เลยค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยไหมคะ
ทันทัน
ยังว่าดี
โอ้มันก็ได้ไอเดียกันดีแล้ว
ถามครับเชิญครับคำถาม
เอาก็ที่เป็นคำถามไปเปิด เขียนตอบไปเลย
เชิญครับ
ครับทำไมถึงเลือกใช้ตะไคร้หอมนะครับ แล้วก็ในตะไคร้หอมนี่ครับส่วนมากแล้วเราพบสารชนิดใด
ขอคำถามอีกรอบค่ะ
ทำไมถึงเลือกใช้ตะไคร้หอม
ดังๆลูกให้เพื่อนได้ยินด้วย
และในตะไคร้หอม ประกอบด้วยสารประเภทใด
น้ำมันหอม
อย่างละประมาณ
เลมอนกราสหอม หรือ เวเวบีน่าหอม หรืออินเดียน พบ
ครับหลักๆที่เราใช้เป็นตะไคร้หอมนะครับ ก็คือเราสามารถหาได้จากชุมชนท้องถิ่นครับ และสารที่พบในตะไคร้หอมนะครับ จะประกอบไปด้วยน้ำหอมระเหยนะครับ ขออภัยครับน้ำมันหอมระเหยนะครับ ที่มีชื่อว่า lemongrass oil ครับ หรือ Verbena oil ครับ
แรงแบบนี้ไม่ดีนะคะ
เขาได้ข้อมูลนั่นเดียวกัน
ค่ะ
ไปเพิ่มในสไลด์ด้วยนะฮะ เพิ่มในสไลด์ด้วยว่าสารน้ำมันหอมระเหยเนี่ยมีอะไรยังไงนะครับ โครงสร้างเป็นยังไงนะครับ ต้องเพิ่มในสไลด์ด้วย มีอะไรอีกไหมครับ เชิญครับ
สารสกัดที่ใช้นะครับ มันไปยับยั้งส่วนใดของสัตว์ครับ
ครับ คือสารที่ไปยับยั้งนะครับ ก็คือสารอะซาไดเรกตินนะครับ ซึ่งอะซาไดเรกตินจะมีผลต่อ ระบบ
ไปสไลด์ไปสไลด์สไลด์ มีอยู่สไลด์
นี่ครับสารที่ส่งผลนะครับ จะเป็นสารอะซาไดเรกตินนะครับ ซึ่งจะส่งผลตรงต่อระบบต่อมไร้ท่อของสัตว์นะครับทำให้สัตว์นะครับ ไม่อยากกินอาหารนะครับทำให้สัตว์ ตายในที่สุดครับ โอ้แมลงครับ
ต่อครับ
ใช้ตะไคร้ธรรมดา
ตะไคร้ธรรมดาใช้ได้ไหม
ใช้ได้ครับ เพราะ ในตะไคร้จะมีสารของน้ำมันหอมระเหยเหมือนกันครับ ตะไคร้
อะไรนะใช้ได้ไหม
ใช้ได้
ใช้ได้แล้วทำไมไม่ใช้ตะไคร้ธรรมดา
จะได้
ฮะ ไอ้นะ
ตะไคร้หอมมัน มีกลิ่นที่ฉุนแล้วก็ที่บ้านมีคนปลูกด้วย
กลิ่นที่ฉุนนะกลิ่นมันมาจากอะไรล่ะ
มันมีกลิ่นแรง
ก็นั่นแหละกลิ่นมันมาจากสารอะไร คำว่ากลิ่นของมันนะกลิ่นของมันมันคืออะไร ต้องไปหามาแล้วล่ะทีนี้ ต้องไปหามาแล้วล่ะ ที่จริงมันก็อยู่ในนี้แหละแต่ต้องไปหามาแล้วถ้าตอบยังแสดงว่ายังเข้าใจไม่นะ ต้องไปหาเพิ่มเติมนิดนึง ใช้ได้แต่ทำไมมันแตกต่างยังไงเพราะเราเห็นโครงงานส่วนใหญ่เราเห็นของงานวิจัยส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตะไคร้หอม แล้วเราตอบว่าใช้ตะไคร้ธรรมดาได้ ในความเป็นจริงมันก็ได้นั่นแหละแต่ถ้าว่าทำไมล่ะ ทำไมสมมติเราตอบว่าเป็นกลิ่นมันใช่ไหมแล้วกลิ่นมันมายังไง ต้องเข้าไปเชิงลึกนิดนึง ลึกอีกนิดนึง นะครับ
บุคคล
มีเลยไหมครับ เพื่อนกี่คำถามเชิญถามครับ
ค่ะไปลิสซี่ค่ะ
ต่อไปครับ
สายตาแต่ละคนดูจะถือกันเลย
เอาเร็วมีเยอะเลย มีไหมครับ เชิญสไลด์หน้าแรกครับ ชี้ขังฝั่งคอมลูก บทนำบริโภค ผักครับผัก ดูคำว่าผักครับ ผักหรือผักครับ ปัจจุบัน
ในภาคส่วนใหญ่
แก้มานะครับ แล้ว
ก็ต้องพิมพ์
ดูครับ ใจเย็นใจเย็นฟัง สารเคมีกำจัดวัชพืชทำให้ไม่ปลอดภัยในการอะไรครับ นำมาเลยครับ แสดงว่าถ้าขึ้นแบบนี้คือเราหัวข้อกันใช่ไหม
มันอะไรไหมค่ะแม่ค่ะ
ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าคนละหัวข้อกันใช่ไหม มันต่อเนื่องไหม มันต่อเนื่องนะแก้ไขด้วยนะครับต่อไปครับ
ไป
คำถามสมมุติฐานโอเคนี่พอใช้ได้นะครับ เพื่อลดสารเคมีตกค้างเพื่อกำจัดแมลงด้วยนี่นะเพื่อ วัตถุประสงค์หลักของเราคืออะไรครับ
กำจัด แมลง
โดยใช้อะไร
โดยใช้สะเดา
นั่นแหละเอาหลักๆลงไปด้วย เพื่ออะไรศึกษาอะไรแล้วก็ว่าไปศึกษาการพวกเธอใช้กำจัดหรือใช้คำว่าอะไรครับ
ค่ะ
ใช้คำว่าฆ่าไล่หรือกำจัด
ค่ะ
นั่นแหละของพวกเธอเนี่ยใช้อะไรกำจัดใช่ไหม เพื่อศึกษาการกำจัดแมลงโดยใช้อะไรล่ะเราก็ว่าไปนะครับต่อครับ อ้าว
เอาก็กดไปแล้ว
ประโยชน์ที่ได้รับโอเคต่อไปครับ เชิญครับต่อไปครับ โอเคดูสลาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้นี่ เราบอกว่าเม็ดเมล็ดนะครับ และผลเนี่ยหรือผลเนี่ย มีสารอันนี้อยู่สูงใช่ไหมฮะ แต่พวกเราเลือกใช้อะไรนะ
ใบ
ใบ
เหตุผล
เหตุผลเพราะใบ
เพราะว่ามันมีตามฤดูแล้วก็มันหาได้ง่ายกว่าเมล็ดแล้วก็
หาได้ง่ายกว่า
ช่วงนี้
ช่วงนี้
ไม่มีเมล็ด
ช่วงนี้มันหาใบได้ง่ายกว่า
แล้วมีข้อมูลไหมว่ามันมีสารพวกนี้อยู่ในใบ
มีค่ะ
อยู่ไหน
ไม่ได้
ใส่ด้วย นะครับใส่ด้วยถ้าจะให้ดีเนี่ยมันต้องหาว่าเมล็ดมีกี่เปอร์เซ็นต์เหมือนกับกลุ่มมะขามหวานเนี่ย
เอาเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์
กลุ่มมะขามอ่ะ นะครับ <laughs> กลุ่มมะขามที่มีชนิดนี้ชนิดนี้สรุปแล้วกลุ่มมะขามได้หรือยังพันธุ์พันธุ์อะไร <laughs> ต้องไปเช็คพันธุ์ด้วยนะโอเคนะครับ โอเคนะครับต่อไปครับ ตะไคร้หอม อันนี้เพิ่มเติมให้เพิ่มเติมแล้วใช่ไหมต่อไปครับ ประสิทธิภาพยับยั้งโอเคต่อไปครับ โอเคครับต่อไปครับ ต่อไป ต่อไปครับต่อไปครับโอเค เลื่อนมาบทที่3ก่อนขยับไปบทที่3บทที่3ของทั้ง 4-5 กลุ่มเนี่ยให้ดูกลุ่มนี้เป็นตัวอย่างนะฮะ กลุ่มนี้บทที่3ถือว่าดีสุดนะครับบทที่3คือ เลื่อนกลับหลังไปก่อนครับ
ไปรับวัสดุ
ไปอีกไปอีก โอเคในบทที่3ในวิธีการดำเนินโครงงานเนี่ยนะครับเราใช้อะไรบ้าง นะครับใช้อะไรบ้าง นะครับ นะใช้อะไรไปเรื่อยครับไปอีกครับ มีรูปประกอบมีอะไรประกอบใช้อะไรไป ใช้ปั๊บเสร็จปุ๊บนี่คือสิ่งที่ครูจะต้องให้พวกเธอทั้ง4กลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มนี้ต้องทำคือมันจะมีการทดลองเป็นรอบๆรอบนี้อะไรแตกต่างรอบนี้อะไรแตกต่างรอบนี้อะไรแตกต่างและแต่ละรอบ เวลาเธอไปใช้ไปฉีดไม่ใช่จะฉีดครั้งเดียวแล้วจบนะ เธอต้องทดลองอย่างน้อยกี่ครั้งครับ3ครั้ง ต้องทดลองอย่างน้อย3ครั้ง นะครับ และ โซนที่ทดลองเนี่ยไม่ใช่ว่าแปลงผักแปลงเนี้ยฉีดเสร็จปุ๊บ คือมันต้องดู แปลงผักด้วยนะว่าแปลงผักนี่เป็นตัวแปรอะไรครับ แปลงผักต้องเป็นตัวแปรอะไรครับ ควบคุมนะครับ นะ คุณต้องดูไม่ใช่ว่าไปฉีดแปลงนี้มีเพี้ยไม่มี นิดหน่อยเพี้ย โอ้ติดละ ใครพาครูเนี่ยติดแล้ว พอเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะพอเสร็จปุ๊บ ฉีดบางเนี้ยมีไปฉีดนี้ไม่มีแล้วนี่ดีกว่ามันก็ดีกว่าอยู่แล้วเพราะอันนึงมีอันนึงไม่มีอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่นะฮะต่อไปครับไล่ไปสังเกตครับเขาจะมีการทดลองที่หนึ่งการไล่ไปทดลองที่หนึ่งก่อน ที่หนึ่งก่อน ทดลองที่หนึ่งนี่ใช้สับตะไคร้ อะไร
น้ำค่ะ
น้ำ500 ลิตร
น้ำ500 ลิตร
น้ำเท่าไหร่
10 ลิตร
10ค่ะ
10 ลิตร
ค่ะ
น้ำ10 ลิตรอันนี้น้ำ10 ลิตรต่อไปครับ
ยาวอ่ะ
อันนี้ก็10 ลิตรเหมือนกันแต่เวล
2 วัน
2 วัน
า2 วันสังเกตนะอันนี้คือเขาจะแสดงให้เห็นว่า10 ลิตรเหมือนกันแต่อันหนึงแช่1 วันอันที่2แช่
2 วัน
2 วันข้ามไปครับ อันนี้20 ลิตรแช่1 วัน20 ลิตรแช่
2 วัน
2 วันอันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องไป วางแผนแบบนี้ เนี่ยให้เป็นแบบนี้นะครับต่อไปครับ หมดหรือยัง
หมดแล้ว
หมดแล้วโอเคครับ กลุ่มนี้ผ่านนะครับโอเคครับ นะ
แบบงงๆ
โอเคครับ